สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปีหกแปด นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้สามฮานอย สองฮานอยนะเมื่อวานนี้นะ เป็นฮานอยปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะ เมื่อวานนี้เข้าเป็น หวยฮานอย วี ไอ พี ครับผมนะเข้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะเข้าเป็นตัวกัน เมื่อวานนี้ผมเน้นให้แค่สองฮานอยนะ สามฮานอยครับผม วันนี้ก็จะเป็น วันนี้ก็จะเป็น อ่า ผมคิดว่าสองนะ อ่า ผมคิดว่าสองนะครับ ก็จะมี ก็จะมีสองเจ็ด สองห้า สองแปด สองสี่ สองศูนย์ แล้วก็สองเก้า ตัวกันนะครับก็จะมีสองหนึ่ง แล้วก็สองหก ไม่มีแต่สองสาม กับสองสอง สำหรับตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี สองเจ็ด สองห้า สองแปด แล้วก็สองสี่ สำหรับรอบที่เน้นก็จะเป็นพิเศษ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ปกติก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขอเน้นเป็นพิเศษแล้วก็ปกติ นะ สองฮานอยนี่แหละขอให้มี เลข สองมา นะขอให้เขาเป็นตัวเน้นวันนี้ สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะก็จบไปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ